ห้ามฟังขณะใช้เครื่องจักรใดๆ หรือขณะขับรถ และอย่าฟัง ถ้าคุณได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคทางจิต สวัสดีค่ะ ดิฉันครูนิกกี้ ทันทิตยาเลียนละหง ขอต้อนรับสู่การล้างพลังงานลบด้านการเงิน ด้วยเทคนิค EFT เสรีภาพทางอารมณ์ ในเซสชันนี้ เราจะใช้แบบที่เรียกว่าเทคนิค EFT Emotion Freedom Technique การบำบัดนี้จะทำให้ร่างกายจิตใจ สมดุล และปลดปล่อยพลังงานภายในระบบเมริเดียน ที่เกิดจากความเชื่อเชิงลบเกี่ยวกับการเงิน ที่อาจได้รับการจารึกไว้ตั้งแต่วัยเด็ก หรือแม้แต่การบาดเจ็บทางการเงิน ฝึกทำทุกวันจนกว่าคุณจะได้สร้างผลลัพธ์ทางการเงินใหม่ ด้วยวิธีการเคาะตามจุดต่างๆ โดยให้คุณใช้2นิ้วของคุณเคาะตามจุดต่างๆ ของร่างกาย ตามสมาธิดังต่อไปนี้ค่ะเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึกๆ เพื่อให้คุณมีสภาวะจิตที่ผ่อนคลายและสงบ ดังนั้นให้นั่งในท่าที่สบายโดยปราศจากสิ่งรบกวน ปล่อยให้ตัวเองหายใจเข้าลึกๆ จนท้องป่องเหมือนลูกโป่ง และปล่อยให้ลมหายใจเคลื่อนที่เข้าไป จงมองตามดูลมหายใจของตัวคุณเอง เข้าไปถึงท้อง ขึ้นไปบนใบหน้า และจนสุดศีรษะของคุณ กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ แล้วค่อยๆหายใจออกยาวๆจนท้องแฟบ หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งค่ะ เมื่อคุณหายใจเข้า สัมผัสร่างกายด้วยความรักและลมหายใจนี้ แล้วหายใจออก โดยการปล่อยลมออกจากริมฝีปากเพียงเล็กน้อย ปลดปล่อยความตึงเครียด และความคิด ความวิตกกังวล ลงไป ที่ปลายเท้าของคุณ จงสังเกตว่าคุณรู้สึกดีแค่ไหน ที่ได้เชื่อมต่อขณะที่คุณหายใจขณะนี้ หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง คุณรู้สึกดีขึ้น และผ่อนคลายมากขึ้น ถูกต้องแล้วค่ะ รู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับลมหายใจตัวเอง หายใจเข้าในความรัก และความกตัญญู เติมเต็ม ท้องและทรวงอก และหายใจออก ปลดปล่อยความวิตกกังวล ความเครียด ความทุกข์ยากของเงินเหล่านั้นทั้งหมด ที่ไม่ได้ให้บริการคุณอีกต่อไป ตอนนี้ หลับตาลงสักครู่ เพื่อตระหนักถึงร่างกายของคุณ รู้สึกถึงความตึงเครียด และความรู้สึกที่ออกมาจากร่างกายของคุณ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม มุ่งความสนใจ ไปที่ ข้างในหน้าอกของคุณ จงจินตนาการเห็นร่างกายของคุณทั้งหมด เป็นพื้นที่สีดำ พื้นที่สีดำนี้คือจักรวาลภายในตัวคุณ โดยปราศจากกาแล็กซี่และดวงดาว เป็นเพียงความมืดที่กว้างใหญ่และหนาทึบในตัวเรา จงจินตนาการ เห็นโคมไฟทรงกลมอันใหญ่ แสงสีขาว ส่องสว่าง ลงมาตรงศีรษะของคุณ แสงสีขาว เคลื่อนลงมาที่หน้าผากของคุณ เมื่อแสงเดินทางลงมา มันจะส่องบริเวณจากความมืดสู่แสงสว่าง แสงสีขาวเคลื่อนลงมาที่ดวงตา และแสงส่องลงมาที่ใบหน้าของคุณ มันส่องสว่างพื้นที่จากความมืดสู่แสงสว่าง แสงสีขาวเคลื่อนลงมาที่หน้าอก คอ บ่าไหล่ของคุณ ส่องสว่างบริเวณนั้น จากความมืดพื้นที่สีดำสู่ความสว่างขึ้น แสงสีขาวเดินทางลงมาท้องของคุณ มันซื้อเงินสดใช้แล้ว เคลื่อนลงไปที่เท้า ส่องสว่างทั่วร่างกาย ขณะนี้ชีวิตของคุณ เต็มไปด้วยแสงสีขาวส่องสว่าง ลองนึกภาพร่างกายของคุณ สว่างไสวด้วยชีวิต แสงสีขาวสดใสนี้ ลงไปจนถึงสุดปลายเท้า จงจินตนาการมีเชือกผูกจากฝ่าเท้าของคุณ เชื่อมต่อลงไปสู่พื้นดิน ลึกลงไปถึงแกนกลางของโลก ซึ่งมีแกนแม่เหล็กของโลกอยู่ การต่อสายดินและการเชื่อมต่อ ลองนึกภาพว่า มีของเหลว หรือน้ำสีทอง ขึ้นมาจากแหล่งพลังงาน แม่เหล็กถึงฝ่าเท้าของคุณ เมื่อสัมผัสได้ถึงของเหลวนี้ จงผ่อนคลาย รู้สึกผ่อนคลายจากของเหลวนี้แผ่กระจายไปที่เท้าของคุณ หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ การผ่อนคลายของเหลวสีทอง จะกระจายไปถึงน่องของคุณ ความต้องการ ต้นขาและขา คุณรู้สึกผ่อนคลายมาก อย่างที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ มากขึ้น มากขึ้น ของเหลวสีทองผ่อนคลาย ไหลลงสู่ท้อง สะโพกของคุณ คุณกำลังรู้สึกผ่อนคลายมาก คุณรู้สึกดี ก็แค่ ปล่อยไปตามความรู้สึกดีนั้น ปล่อยใจของคุณ ให้ล่องลอยไปกับความรู้สึกดีขณะนี้ คุณกำลังรู้สึกดีมากขึ้น มากยิ่งขึ้น ปล่อยให้ความรู้สึกนี้ไหลลงไป สู่ปลายนิ้วทุกนิ้วของคุณ คุณรู้สึกผ่อนคลาย คุณรู้สึกผ่อนคลาย ของเหลวแสงสีทองที่กระจายเข้าสู่คอคุณ ถูกหน้าผาก และขึ้นไปบนศีรษะของคุณ ใบหน้า และร่างกายของคุณผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ คุณรู้สึกผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ คุณกำลังรู้สึกผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์แบบจากของเหลวแสงสีทอง ขยายเป็นพลังงานทองคำเหลวจากหัวใจของคุณ ออกไป 5 ฟุต จากข้างหน้าของคุณ ให้ตัวคุณเป็นจุดศูนย์กลาง ขยายพลังงานจนกระทั่ง 10 ฟุต จากนั้นขยายออกไปอีก 20 ฟุตจากตัวคุณ ขยายออกไปดังวงกลม เห็นตัวเราเป็นจุดศูนย์กลาง ของวงกลม ตอนนี้คุณผ่อนคลายเต็มที่แล้ว จงใช้เวลาสักครู่อาบแสงสีทองนี้ จงรู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย จงรู้สึกผ่อนคลายให้มากที่สุด ตั้งแต่ศีรษะ จนถึงปลายเท้า ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย สามารถรับการบำบัดอย่างต่อเนื่องจาก EP 2 นะคะ จากลิงก์มุมบนขวา ต้องการความช่วยเหลือ เรียนรู้ ฝึกฝน สภาวะงดงาม สภาวะแห่งความสุข โดยไม่มีเหตุผล เมื่อหัวใจของคุณมีพลัง คุณจะมีกำลังไปต่อ และกล้าที่จะเผชิญความท้าทายทุกรูปแบบ คุณยอดเยี่ยม คุณทำได้ และคุณดีพอค่ะ เปลี่ยนฉันเป็นคนใหม่ด้วยสภาวะงดงาม ฟรีโคชชิ่งตอนเช้าในไลน์กลุ่มปิดห้อง VIP สนใจขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่อยู่ใต้คลิปนี้ ด้วยรักและปรารถนาดีสุดหัวใจ ดิฉัน ครูนิกกี้ ทันทิตยาเลนละหง สอนสภาวะงดงาม เสริมพลังให้ผู้หญิงและเด็ก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ